แกดูนี่ดิ AI มันไปไกลเกินเบอร์แล้วแม่ เมื่อวานฉันไถฟีดไปเจอคลิปตูนบอดี้สแลมร้องเพลงพรหมลิขิต คือแบบช็อก นึกว่าหูฝาด นึกว่ากินอะไรผิดสำแดงไป เออ เสียงเหมือนเป๊ะ หน้าก็ตูน แต่ท่าทางมันไม่ใช่พี่ตูนที่เรารู้จักไง พี่ตูนที่เรารู้จักต้องวิ่งดิ ต้องกระโดด แต่นี่นั่งพับเพียบเรียบร้อย ร้องเพลงลูกกรุงเสียงหวานเจี๊ยบ คอมเมนต์นี่แตกแตน บางคนบอกพี่ตูนไปฝึกร้องเพลงลูกกรุงตอนไหน บางคนก็แซวพี่ตูนพักวงไปเป็นนักร้องลูกกรุงแล้วเหรอ บางคนก็ด่า AI ว่าทำอะไรให้มันสร้างสรรค์กว่านี้หน่อยได้ไหม ฉันว่านะ AI มันกำลังปั่นประสาทเราอยู่ ต่อไปอาจจะมีณเดชน์ร้องแรป หรืออั้มพัชราภาเล่นตลกคาเฟ่ก็ได้ เตรียมรับมือกับความวุ่นวายที่ AI สร้างได้เลย โลกมันจะไปทางไหนวะเนี่ย สรุปคือ AI มันเริ่มสร้างความปั่นป่วนให้วงการบันเทิงแล้ว เตรียมตัวฮากับความเฟกที่สมจริง